สวัสดีคุณผู้ชมครับ อยู่กับ ส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี วันนี้ก็ไม่ได้รีวิว Fortuner นะครับ พอดี มีรถเข้าใหม่ ขออนุญาตตัดหน้ามารีวิวเลยนะครับ กับเจ้า MU-X The New ONYX นะครับ The New ONYX 1.9 DVD NAVI ปี 2019 คันนี้ เพิ่งได้ตัวมาสดๆ ร้อนๆ เลย ความสวยงามนี่ไม่ต้องพูดถึง ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเยอะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมกัน ก่อนอื่นแจ้งราคาก่อนเลยนะครับ สุดคุ้มมากๆ กับเจ้าคันนี้ 999,000 บาท 999,000 บาท ของสนนค่าตัวเจ้า MU-X รุ่นใหม่ 2019 คันนี้นะครับ หลายคนก็รู้ดีอยู่แล้วว่ารุ่นนี้ถ้าออกห้างป้ายแดงก็ประมาณ1,400,000แต่วันนี้รถ 9 เดือนนะคันนี้รถอายุ 9 เดือน ไมล์อยู่ประมาณหมื่นโล นะประหยัดไปทันที 400,000 บาท ประหยัดไปทันที 400,000 บาท ต้องว่า MU-X นะครับแก้ปัญหา ได้ดีในเรื่องของดีไซน์นะครับ เพราะแต่ก่อนเนี่ยนะครับถ้าเป็น MU-X ตัวไหนนะตัวแรกๆเนี่ยนะครับเขาจะว่า MU-X ดีไซน์มาไม่ค่อยสวย พวกปี 13 14 ใช่ไหมค่อนข้างได้รับถูก complain มาเยอะ แต่พอเป็นตัวใหม่นะครับ อย่างตัว New ONYX คันนี้นะครับ ออกแบบมาใหม่แบบ ดูดีมากโดยเฉพาะกระจังหน้านี่ผมว่าหล่อมากๆเลยนะครับ กระจังหน้านี่หล่อมากๆเป็นกระจังหน้า 3D กระจังหน้าแบบสปอร์ต 3D แล้วก็มุมเนี่ยนะมาดูมุม พวกโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อที่เป็นสีดำเนี่ยมัน match กันกับชุดกระจังหน้าพอดีเลยนะครับ ชุดกระจังหน้า 3 มิตินะครับชุดโครเมียมรมดำไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ LED นะครับชุดไฟตัดหมอก ชุดสเกิร์ตหน้า เป็น 3 สีนะครับผู้ชมเป็น 3 สีมีสีดำสีขาวแล้วก็ตัดกับโครเมียมรมดำ หล่อแบบสนิทเลยสำหรับเจ้า MU-X The ONYX คันนี้ เขาเรียกสีอะไรนะตัวนี้สีขาวมุกใช่ไหมขาวมุกเอเวอเรสต์นะเอเวอเรสต์ Pearl White นั่นคือสีขาวมุกจากโรงงานถ้าเป็นสีขาวมุกก็คือ เกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อก็จะต้องจ่ายแพงกว่านะครับก็จะต้องจ่ายแพงกว่าเดิมปกติ เอาช่างมันเถอะสำหรับดีไซน์ของเขามันก็เป็นเหมือนกันหมดนะครับสำหรับรถใหม่ แต่รถมือสองจุดขายของเขาก็คือ ห้องเครื่องก่อนแล้วกันนะครับ จุดขายรถมือสองหลักๆก็คือราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคา ความสวยเดิมของตัวรถนะครับ แล้วก็เลขไมล์ ราคาบอกไปแล้ว 999,000 บาท รถใหม่1,400,000 บาทนะครับผมถามเจ้าของเดิมมาแล้ว รถอายุ 9 เดือน ก็คือตัวนี้แหละตัวปัจจุบันนี่แหละนะครับ ฉะนั้นแล้วรถไม่มีตำหนิแน่นอน ไม่มีจุดให้ตำหนิ ไม่มีจุดให้ติแน่นอนนะครับ ทุกอย่างเดิมจากโรงงานทั้งหมด เม็ดองเม็ดอาร์คแต้มทรงแต้มสี เดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ สวยเดิม น็อตไม่มีขยับ เดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ สติ๊กเกอร์คำตรงคำเตือนนะครับขอบฝากระโปรงเดิมหมดจิกดูได้เลยจะเป็นซิลิโคนนิ่มๆคืนรูปได้นะครับเพจเดิมๆจากโรงงานพลาสติกปิดเพจยังอยู่เลย นะครับ รถราคาขนาดนี้มันต้องเดิมอยู่แล้วล่ะครับคุณผู้ชม ถ้าไม่เดิมก็จะซื้อไปทำไมรถราคาเป็นล้านนะครับแล้วก็ด้วยมาตรฐานของมงคลคาร์เซ็นเตอร์เองนะครับตัดปัญหาไปเลยว่ารถชนรถคว่ำรถน้ำท่วมเราไม่เอามาขายอย่างแน่นอนนะครับ ด้วยของมงคลเซ็นเตอร์เนี่ยเราดำเนินกิจการมากว่า 22 ปีแล้วนะครับการันตีคุณภาพรถทุกคัน ยกเว้นที่เป็นรถขายตัดนะครับตัวนั้นเราไม่พูดถึงแต่เราเน้นรถสวยแบบนี้มาขายรถครอบครัวรถ PPV SUV พวกนี้นะครับซึ่งเป็น signature ของร้านเราอยู่แล้วเราขายรถกลุ่มนี้เป็นหลักอยู่แล้วความหล่ออีกตัวหนึ่งก็คือล้อแม็กซ์นะครับ ล้อแม็กซ์18 นิ้วจากโรงงานนะครับ ล้อแม็กนี่ก็คือเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ THE ONYX ตัวนี้เลยนะครับ ล้อ เขาเรียกว่าอะไร Flashback Design ก็คือ เป็นชื่อของล้อแม็กตัวนี้บล็อก 18 นิ้วคือแม็กติดรถจากโรงงานแล้วก็ยางเยิงไม่ต้องห่วงใช้ได้อีกหลายปีนะครับ ชุดแต่งตัวนี้ชุดแต่งทุกอย่างเนี่ยเราถอยมาที่มุม 45 องศาชุดแต่งทุกอย่างก็จะเป็นชุดกระจังหน้า นะคิ้วล้อนะครับล้อแม็กบันไดข้าง แหลกหลังคา กันศาสตร์ หล่อมาจากโรงงานทั้งหมดเลยสำหรับ THE ONYX ตัวนี้ หล่อเดิมจากโรงงานทั้งหมด มาดูจุดขายจุดต่อมาสำคัญมากสำหรับรถมือสอง นั่นก็คือในเรื่องของเลขไมล์นะครับ เลขไมล์ 10,499 กิโลเลขสวยมากนะครับ 10,499 กิโลกับรถอายุ 9 เดือน สภาพไม่มีให้ติไม่มีให้ตำหนินะครับ เกียร์นะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์1,998 ซีซีเครื่องยนต์ 2.0 อ่ะ1.9 1,898 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power นะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดมีอิเล็กทรอนิกส์ให้ด้วยนะที่เป็นเกียร์ธรรมดานะสำหรับคนที่อยากขับขี่ในโหมดสปอร์ตโหมด เกียร์ธรรมดาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับมี navigator จอ touch screen ใหญ่ของ Fortuner นะตัวนี้น่าจะ 8 นิ้วนะครับ เป็นเมนูภาษาไทยสำหรับ navigator เข้าใจได้ง่ายใช้งานได้ง่ายนะครับจอใหญ่แล้วก็มีกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าให้ด้วยนะครับพร้อมเลยนะครับ แล้วก็ signature อย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกจอ built-in ใช่ไหมออยเปิดดูด้านหลังก็ได้นะครับ จอ built-in สำหรับเหมาะเป็นรถครอบครัวจริงๆนะครับเหมาะสำหรับการเป็นรถครอบครัวจริงๆมีจอ built-in ให้ด้วยนะจอกลางนะครับ 999,000 บาท สำหรับค่าตัวของเจ้า MU-X รุ่นใหม่ THE ONYX คันนี้นะครับ 1.9 DDI DVD NAVI นะครับปี 2019 กับรถอายุเพียง 9 เดือนเท่านั้น ไม่หมื่นกิโล สภาพไร้ตำหนิสีขาวมุกด้วย นะภายในให้ดูอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ผมไปนั่งทับ อาจจะไม่เห็นความสวยของภายใน ภายในเป็นโทนสีดำนะครับเบาะออกแบบมาให้กระชับหลัง ใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคนนั่งขับเข้ากับสรีระคนขับขี่ได้สะดวกสบายเลย ตัวนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับมีม่านแอร์แบ็กนะตรงเสาเก๋งนะครับ นะแอร์แบ็ก6ตำแหน่งก็ให้ความปลอดภัยกับผู้ขับขี่แต่อย่าใช้มันเลยพูดถึงไปงั้นแหละนะครับ ความใหม่ของตัวรถคันนี้ก็คือรูปพลาสติกเนี่ยไม่เคยแกะเลย สภาพภายในใหม่มาก เข้าไปรถนี่กลิ่นใหม่นี่ เต็มจมูกเลย ต้องว่าใครได้ไปคันนี้โชคดีมากนะครับ โชคดีมาก นะเจ้าของเดิมออกห้างมือเดียวป้ายแดงมาเลย book service กุญแจสำรองทุกอย่างมีครบหมดเล่มพร้อม ใครโอนมาก่อนจองก่อนได้ก่อนนะครับ ส่งทุกที่ทั่วไทยเหมือนเดิม หล่อเดิมสวยจากโรงงานทันทีนะครับ กับ MU-X คันนี้ประหยัดไปทันที 400,000 บาท มาดูด้านหลังกันบ้าง มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตหน้าหลังแต่งมารอบคัน อันนี้คือแต่งมาจากโรงงานแล้วนะครับ แต่งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ที่สำคัญก็คือ MU-X เนี่ยนะครับ ก็คือเขาสามารถพับเบาะเนี่ยพับเรียบได้เลยนะครับ ถ้าเป็นตัว Fortuner ที่ผมรีวิวเยอะๆก็เขาจะห้อยข้างเอา แต่ของ MU-X เนี่ยนะครับ ผมว่าเหมาะกับการเป็นรถครอบครัวโดยเฉพาะคนที่มีหนูเล็กเด็กแดงนะครับ เด็กๆเขาแบบว่าชอบดูหนังกันเนี่ยนะครับ ชอบดูหนังฟังเพลง ยิ่งมีจอ built-in จอกลางให้ด้วย เหมาะมากๆเลย ซื้อที่นอนปิกนิกมาเลยนะครับ เดี๋ยวนะ โอเค นี่นะครับ สาธิตให้ดูเลย ดูกันแบบนี้เลยนะ พับเรียบเลย สามารถที่จะเอาที่นอน ปิกนิกเนี่ย ปูแล้วก็นอนดูหนังไปเลย คุณพ่อคุณแม่ก็ขับรถไป เด็กๆน้องๆหนูๆก็สบายใจเลยนะครับ เป็นไงความกว้างความสะดวกสบายของเจ้า MU-X THE ONYX คันนี้นะครับ แอร์3ตอนเนี่ยไม่ต้องห่วงหนาวเลยฮะหนาวเลยเหมาะมากๆ สภาพดีมาก หน้าหลังเดิมหมด นี่คือเสน่ห์ของรถมือสองนะครับ เราไม่ต้องไป เล่าออปชั่นซะเยอะ ขอให้รถสวยรถเดิม ลูกค้าแฟนคลับของเรา ผมเชื่อว่าหลายคนเองเนี่ยรอรุ่นนี้อยู่ ก็จัดมาให้เรียบร้อยแล้ว จัดมาเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องรอ รถใหม่ไม่ต้องเอาจองรถใหม่ก็ได้นะครับกับรถสภาพแบบนี้ไม่หมื่นกิโลประหยัดไปประมาณ 400,000 safe safe สุดๆเลย นะครับรถพร้อมเล่มพร้อม ส.ศักดาเองก็พร้อมส่งเช่นเดียวกันฝากไว้ด้วยกับเจ้า MU-X THE ONYX นะครับ รุ่นใหม่คันนี้มาที่มงคลเซ็นเตอร์แล้วมาเยือนที่มงคลเซ็นเตอร์แล้วใครจะเป็นเจ้าของคนต่อไปนะครับรอติดตามชม จองก่อนได้ก่อนโอนก่อนได้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ช่องของ ส.ศักดาช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ YouTube Channel ของเราเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ